โอ้ยเผ็ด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 โอ้ย มามาลูกมาฮอดบ้านเฮาแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อ นี่เหรอบ้านพ่อทำไมดูบ้านนอกจังเลย แต่บรรยากาศดีนะคะ
นี่ล่ะบ้านพ่อที่ลูกบ่เคยเห็นมาก่อนเลยเด้นี่
สวัสดีครับคุณฟ้าใสได้ยินข่าวว่าคุณมาจากกรุงเทพแม่นบ่ครับ
ค่ะ คุณคือ
นี่เด้บักเปียกลูกชายหมู่พ่อนี่เขาว่ามันเฮ็ดลาบแซ่บแซ่บผู้ใดก็ติดใจฝีมือลาบของมันเลยเด้นี่
โอ้ยก็บ่ปานนั้นดอกพ่อก็แค่อยากให้คนในหมู่บ้านนี่กินของแซ่บแล้วก็ดีต่อสุขภาพส่ำนั้นล่ะครับ
โอ้ยก็แซ่บปานนั้นล่ะไปลูกเข้าบ้านเฮาไป
คุณฟ้าใสเคยกินลาบบ้านเฮาบ่ลาบบ้านเฮาแซ่บแซ่บหอมหอมบ่คือหม้องอื่นเลย อร่อยจริงด้วยพิมพ์ลาบที่นี่อร่อยแปลกใหม่ไม่เหมือนอยู่ที่กรุงเทพเลย
ลาบบ้านเราเป็นสูตรพิเศษครับปรุงมาจากสมุนไพรพื้นบ้านแซ่บแซ่บหอมหอมครับ
จริงด้วยลาบที่นี่อร่อยหอมมากด้วย
นี่แหละเสน่ห์ของลาบฟ้าใสเอ้ย ลองอยู่ที่นี่ดูจะได้รู้จักคนที่นี่มากขึ้น
มามากินกินผักกะหลายหลายกินเข้าไปร่างกายจั่งสิได้แข็งแรง
เป็นไดครับคุณฟ้าใสหมู่บ้านเราเป็นตาอยู่บ่
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้รู้จักผู้คนมากมาย แล้วก็ได้รู้จักคนอย่างนายด้วย
ผมก็ดีใจคือกันล่ะครับที่ได้พ้อคนสวยๆอย่างคุณ
เฮ้ยว่าไป
หรือเอาให้เอื้อยเฮ็ดบ่
ป้าป้าอิหยังคือหอมแท้พ่อใหญ่
ลูกๆมากำลังย่างหมูอยู่สิเฮ็ดหมูน้ำตกนี่
หอมคัก
อือหอมเดี๋ยวเราแซ่บนำเด้อ
เอ้าฟ้าใสลูกมาลองเฮ็ดลาบเบิ่งบ่จั่งสิได้เป็นสาวยโสเต็มตัว
ได้เลยค่ะพ่อเปียกสอนฉันด้วยนะ
ได้เลยครับ ผมสิสอนให้ฮอดสูตรพิเศษเลยครับ หมูลงแล้วจักหน่อยเอาน้ำลงครับ หยอดน้ำลง หอมไหมครับ นี่แหละสูตรเด็ดใส่หลายแซ่บหลายครับนี่ ก็บิวระบบนี้สุด
เออแซ่บหลาย
โอ้เผ็ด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 โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ผู้ใดเฮ็ดวะ